เมื่อฝึกอบรมจบโครงการ พระธรรมทายาทรุ่นเข้าพรรษาแล้ว ผมก็ต้องมาเป็นพระพี่เลี้ยง บวชภาคฤดูร้อน ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าการเป็นพระพี่เลี้ยงต้องทำอย่างไร แต่หลวงพ่อท่านเคยพูดว่า ให้ฝึกตัวให้ดี เอาที่พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงสอน และที่เราฝึกตัวได้ไปสอนน้องๆ ผมจึงทำหน้าที่พระพี่เลี้ยง ให้ความรู้พระน้องๆ เมื่อจบอีกโครงการแล้วผมก็ต้องเข้าอบรมตนเองเป็นระยะ ครั้งนี้ก็อบรมนวกะหนึ่งครับ มีหลายครั้งหลายคราวที่หลายคนทั้งเพื่อน พี่น้องและคนรอบตัว ถามด้วยความสงสัยว่า บวชอยู่ที่นี่ได้เงินเดือนใช่ไหม ถึงผมจะบอกไปก็ยากที่ใครจะเชื่อว่าไม่มีไม่ได้ ทั้งในกระเป๋าและในบัญชีของเรามีไม่ถึงครึ่งพัน ทุกรูปทุกคนรวมทั้งผมที่อยู่ที่นี่ ก็เพื่อสร้างบารมี ชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดหลายคนก็พูดแล้วว่า ถ้าหากเจ้าอาวาสและพวกเรามีเงินเยอะ วัดก็คงไม่ใหญ่ขนาดนี้ แม้ไม่มีเงินในกระเป๋า แต่เราได้สร้างบารมี เท่านี้เราก็มีความสุขแล้วครับ แค่วัดเมตตาให้อยู่สร้างบารมีด้วย เท่านี้ก็พอใจแล้วครับ อาจจะมีบางครั้งที่ได้ออกไปเดินบิณฑบาตรอบๆวัดบ้าง ได้ปัจจัยมาบ้าง เราก็ทำบุญ เพราะว่าเราจะต้องช่วยกันดูแลวัดของเรา ถ้าหากเลือกได้ผมก็อยากมีอยู่นะครับ เพราะว่าการมีเหลือไว้ก่อน ก็ยังดีกว่าตอนที่จะใช้แล้วไม่มี หากผมจะบวชอยู่ต่อ ก็จะต้องอบรมตามหลักสูตร และต้องเรียนให้จบตามเกณฑ์ที่วัดกำหนด เพื่อยกระดับและพัฒนาตนเองให้ยิ่งขึ้น ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และช่วงของการสร้างบารมีจริงๆครับ เรื่องนี้ทำให้ผมได้คิดว่า จะต้องช่วยกันดูแล วัดดูแลพระพุทธศาสนาของเรา เพื่อให้น้องๆที่ตามมาได้มีที่สร้างบารมี แม้ไม่มีเงินในกระเป๋าแต่เราก็อยู่ได้ เพราะว่า เรามีความสุขภายในใจครับ